รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทีมงานนายกลงพื้นที่มอบ ของขวัญปีใหม่ให้กับผู้สูงอายุ
อาจูหวังสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เป็นนโยบายของคณะผู้บริหารของตำบลบางโพธิ์เหนือได้มาตรวจเยี่ยมผู้สูงอายุแล้วก็มาให้ขวัญกำลังใจ ผู้สูงอายุของตำบลบางโพธิ์เหนือ ทางคณะผู้บริหารแล้วก็ทางอบตได้นำผ้าขนหนูแล้วก็ผ้าขาวม้าเนี่ยมามอบ ตั้งแต่อายุ 60 ปีขึ้นไปแต่นี้จูหวังอายุเท่าไหร่แล้วครับ 90 90 ครับก็ขอเดี๋ยว มาอยู่ยัน 99 เลยนะ เกือบ100 ปีเลย ผมก็ขอให้คณะผู้บริหารและคณะอบตบางโพธิ์เหนือก็ขอให้ หวัง สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนอยู่กับลูกกับหลาน ไปนานๆอีกนาน100 ปี ขอบคุณมากครับ
โอเค
อายุยืนขอให้ อะไรก็ไม่อะไรก็ไม่เป็น
ขอให้
อายุยืน
ขอให้ยืนเหมือนลุงนะเหมือนลุง
ต่อไป
โอเคครับ
เดี๋ยววันนี้เรามา ตรวจเยี่ยมผู้สูงอายุ ป้าปอ
เข้าไปก็ได้นะ นายกเข้าไปได้ไหม
ป้าปอสวัสดีครับ ครับ ครับสวัสดีครับป้าปอ พอดีวันนี้ ใช่ครับพอดีทางวันนี้ทางอบตบางโพธิ์เหนือและคณะผู้บริหารเนี่ย ได้นำผ้าขนหนู มา เยี่ยมกับ ผู้สูงอายุตอนนี้ถ้าทราบข่าวมาอายุนี่90แล้วเนอะ ครับ90นี่ยังแข็งแรงอยู่เลยอ่ะครับผมขออนุญาตเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปข้างในนะ
เข้ามาได้เลย
ครับ
เข้ามาได้เลย
ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับอบตบางโพธิ์เหนือและคณะผู้บริหารของกระผมนะครับ นายกแจ้ครับ มามอบผ้าขนหนูและผ้าขาวม้าให้กับผู้สูงอายุในตำบลบางโพธิ์เหนือนะครับ ครับที่วันนี้คณะผู้บริหารอบตบางโพธิ์เหนือ แล้วก็หัวหน้าส่วนของอบตมาตรวจเยี่ยมกับผู้สูงอายุในตำบลนะครับ
ครับผม
จะนำผ้าขนหนูมา
ครับผม
มาให้กับผู้สูงอายุครับ
อย่าไปเตะทานลิเตอร์นะลุง
ได้นำผ้าขนหนูผ้าขาวม้าเนี่ยมามอบให้กับผู้สูงอายุในตำบลบางโพธิ์เหนือนะครับ ซึ่ง เป็นวันปีใหม่ไทยครับพวกผมก็เลยได้ นำคณะผู้บริหารแล้วก็หัวหน้าส่วนของอบตเนี่ยมาขอพรกับ ผู้สูงอายุกับกรุงเทพเนี่ยในตำบลของตำบลบางโพธิ์เหนือก็ขอ เดี๋ยวก็พวกผมก็ขอพรจาก กรุงเทพด้วย
ผมขอให้ทำอะไรเจริญเจริญนะครับที่สมความปรารถนาทุกประการเลยเถิด
ครับขอบคุณครับ ผมนายอาคม เฉลียว นายกอบต.ตำบลบางโพธิ์เหนือ
ครับ
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยปีใหม่ไทยเนี่ยมันเป็น วันสำคัญของ ชาติประเทศไทย
ครับ
เป็นมาช้านาน ครับผมก็ได้ปรึกษาหารือกันคุยกับคณะผู้บริหารและหัวหน้าส่วนของอบต.เนี่ย เราจะจัดงาน รดน้ำดำหัวให้กับผู้สูงอายุ
ครับ
แต่ก็ต้องยกเลิกเพราะสถานการณ์โควิดเนี่ยยังรุนแรงอยู่
ครับผม
เราก็เลยต้องมาคุยกันว่ามหาวิธีว่าเราจะต้องทำยังไงให้กับผู้สูงอายุในตำบลของเรา
ครับ
ครับผู้สูงอายุในตำบลบางโพธิ์เหนือเนี่ยจะมี500กว่าคน
ครับ
ครับมี3หมู่บ้าน ผู้สูงอายุก็คือตั้งแต่อายุ60ปีขึ้นไปครับ เราก็ได้ประชุมหารือกันถ้าอย่างนั้นเราไม่จัดงาน ก็คือ เราก็ระดมทุนกันเพื่อหาซื้อผ้าขนหนูผ้าขาวม้า
ครับ
มามอบให้กับผู้สูงอายุในตำบล
อืม
ครับแต่ก็เป็นโอกาสดีกับ ของผู้สูงอายุในตำบลด้วยที่เราได้มามอบทางคณะผู้บริหารของอบต.และหัวหน้าส่วนของอบต.เนี่ย
ครับ
ตำบลบางโพธิ์เหนือได้มานำสิ่งดีๆให้กับผู้สูงอายุ
ครับ
เราก็ได้ปรึกษาหารือกันถ้างั้นเราตกลง ทำการแจกผ้าขนหนูและผ้าขาวม้าแจกมาเป็นเวลา3วันแล้วครับ3วันแล้วก็คือ
อืม ครับผม
ตอนนี้ก็ใกล้หมดแล้วครับใกล้หมด
ครับ อืม
ก็คือเราก็จะทำสิ่งดีๆให้กับผู้สูงอายุในตำบลบางโพธิ์เหนือ ต่อไป
ครับ
ในปีต่อๆอีกเช่นกัน
ครับครับผม
ถ้าเผื่อโอกาสหน้าถ้าเผื่อสถานการณ์โควิดหมดไป เราก็จะจัด น้ำจัดรดน้ำดำหัวให้กับผู้สูงอายุ เป็นภาพรวมกิจกรรมของตำบลต่อไปขอบคุณครับ
ครับ ครับ